สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมอีกครั้งนะครับทางช่องดร.เปรมปรีดิ์หมู่วิเศษนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องพระสมเด็จอีกแล้วครับนะองค์นี้แหละครับ น่าจะเป็นคลิปที่8นะครับที่เกี่ยวกับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ก็ด้วยเหตุผลเดิมครับเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสำหรับ ท่านที่ รู้เยอะอยู่แล้วก็ผ่านๆไปได้นะครับแต่ถ้าท่านที่เข้ามาศึกษาอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับพระสมเด็จก็ลองฟังความคิดของผมบ้าง ว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับหลายคนที่ได้กดติดตาม ได้ กดไลค์นะครับต้องขอบคุณมากครับ มาแชร์กันนะครับเป็นองค์ความรู้มาแชร์กัน วันนี้เราจะพูดประเด็นว่าทำไมพระสมเด็จของผม ที่มี ถึงไม่เหมือนของคนอื่น ถึงไม่เหมือนของคนอื่นนะครับ ก็ องค์นี้แหละครับ เวลาเราขยายเนี่ย เห็นไหมครับถ่ายมายังมีความมันนะครับ ต้องอยู่บนพื้นฐานก่อนนะครับพระสมเด็จนั้นประกอบด้วย ปูนเปลือกหอยปูนผงปูนเผานะครับปูนเผาและตำแล้วก็ มวลสารต่างๆ เศษอาหาร เกสรดอกไม้ ก้านธูป ผงธูปที่ไหม้แล้วนะฮะหรือแม้แต่อะไรว่านต่างๆแร่เงินแร่ทอง น้ำมันตังอิ้วน้ำว่านน้ำอ้อย เยอะแยะ แล้วแต่โอกาสใช่ไหมครับที่จะทำแล้วใส่เข้าไปเนี่ยก็แล้วแต่ว่าโอกาสไหน ใช้มวลสารอะไรนะครับ ซึ่ง หลักกูรูหลายคนก็บอกว่าไม่จำเป็นต้อง รู้ว่ามวลสารคืออะไรทั้งหมดหรอกครับแต่เรามาดูก่อนว่า พิมพ์เราให้ไหม เนื้อเราให้ไหมใช่ไหมครับอันนี้สไตล์ของเซียนพระนะ พิมพ์ให้เนื้อต้องใช่นะ แต่สไตล์ของผมก็คือดูแคลไซต์อย่างที่ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นนะครับ ผมว่าแคลไซต์เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูด้วยตาเปล่า หรือว่าดูด้วยไม่ใช่ดูด้วยตาเปล่านะครับดูด้วยกล้อง 10x ถึง 40x นะครับแบบนี้นะครับเราก็จะดูว่า พระสมเด็จของเราเนี่ยมีตำหนิตรงไหน ตำหนิแคลไซต์ <laughs> มีตำหนิแคลไซต์อยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ ไม่ใช่ตำหนินู่นตำหนินี่นะฮะตำหนิแคลไซต์ อ่ะตัวเล็กลงหน่อย ภาพอีกภาพด้านขวามือนะครับก็คือภาพขยายพันเท่า แต่พันเท่าจริงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะดูไม่ค่อยชัดนะภาพขวามือนี้ภาพซ้ายมือก็เป็นภาพองค์สมเด็จที่เราแขวนอยู่นะครับ เวลาเราดูองค์สมเด็จพระสมเด็จเนี่ยเราดูตำหนิแคลไซต์ พูดซะตำหนิแคลไซต์จุดที่แคลไซต์มีควรจะมีลักษณะของพื้นเป็นยังไง ที่แน่นอนนะครับคือแคลไซต์เนี่ย จะปิดรอยแตกนะฮะแตกลายงาต่างๆนั้นแคลไซต์จะปิดใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แคลไซต์จะปิดนะครับพยายามปิดหรือปกคลุมอย่างนี้นะฮะนี่คลุม ใช่ไหมครับ นี่คือบ่งบอกว่าถึงอายุนะหรืออย่างนี้นะครับก็จะเชื่อมนะครับ นี่ก็จะเชื่อมนะครับอันนี้แตกนะฮะปิด นะฮะ นี่คือแคลไซต์เงาเลยครับเห็นแค่นี้ก็เงาแล้วเนี่ย นะฮะ แคลไซต์จะสะท้อนแสงนิดนึง อะลาโกไนต์ก็เหมือนกันนะครับสะท้อนแสงบางทีเราส่องแสงเข้าไปเนี่ยจะมีความเงาบางจุดนะครับถ้าเป็นอะลาโกไนต์แล้วก็ ไม่แห้งต้องฉ่ำใช่ไหมครับ นะ ผมดูพระบางองค์แห้งมากนะฮะเราต้องฉ่ำๆนะครับหนึกนุ่มหนึกนุ่มหนึกนุ่ม นี่คือแคลไซต์ที่เกิดขึ้นทั่วองค์นะครับถ้าดูภาพแบบนี้ครับรอยปื้นๆหยักๆหยักๆเหี่ยวๆย่นๆอย่างนี้นะครับ พื้นไม่เรียบเนี่ยนะครับอย่างนี้นะครับนี่คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราส่องด้วยกล้อง 10x 30x เนี่ยเราก็จะดูตำหนิตรงนี้ครับ ที่มีแคลไซต์อยู่ไม่ใช่เนื้อพระนะฮะ เป็นแคลไซต์ที่ปกคลุมนะฮะปกคลุมผิวของพระหรือว่าปกคลุมรอยแตกรอยปิลานต่างๆเขาเรียกรอยปิลาน รอยแตกรอยแยกรอยลายงาต่างๆนี่นะครับ นี่รอยยุบมันใหญ่มากเกินไปก็ต้องใช้เวลานานเพราะแคลไซต์เกิดขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละโมเลกุลเข้ามาอย่างนั้นนะ ทีละโมเลกุล ผิวถึงต้องดูสะอาดและเรียบ นี่แหละครับเหตุผลทำไมพระของผมไม่เหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นอาจจะดูจุดนี้ยกตัวอย่างนะฮะ อันนี้คือแคลไซต์เราดูแล้วดูด้วย ไอ้ไม่ต้องขยายเยอะเนี่ยนะครับภาพขยายนี้แบบนี้นะผมเห็นก็เห็นคล้ายๆนี้นะครับถ้าสองกล้องนี้นะครับก็จะคล้ายๆสองกล้องดู ก็แบบนี้เลยครับนี่คือแคลไซต์ที่อยู่แคลไซต์ขาวๆขุ่นๆก็เป็นแคลไซต์ที่กำลังพัฒนา นะกำลังเติบโตนะส่วนใสๆนั่นคือแคลไซต์ที่สมบูรณ์นะครับจะออกใสขาวขุ่น แล้วเราจะเห็นแคลไซต์ที่เป็นสีชมพูสีเขียวสีอะไรพวกนี้เนี่ยเกิดจาก การอยู่ร่วมกัน อย่างน้ำมันตังอิ้ว น้ำว่าน น้ำอ้อยอะไรต่างๆเนี่ยเขาอยู่กับแคลเซียมคาร์บอเนตมานาน ก็อาจจะแลกเปลี่ยนโมเลกุลกันหน่อยใช่ไหมครับก็รวมตัวกันก็เกิดเป็นสีขึ้นมาหรือเกิดออกซิเดชันบ้างก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับก็จะเปลี่ยนสีได้นี่มวลสารนะครับ ดูลักษณะของ คณิตแคลไซต์ของ พระสมเด็จองค์นี้นั้น เกิดขึ้น ทั่วทั้งองค์นะครับทั้งภายในและภายนอกคุมผิวก็มีในผิวก็มีอันนี้คือในผิวเนี่ยนะว่าอยู่ในผิวเป็นไงก็ต้องดูที่ร่องใช่ไหมครับไปดูที่ร่องต่างๆอันนี้ก็คือแคลไซต์สีขาว นี่ครับดูร่องครับข้างในก็จะเป็นแคลไซต์นะร่องแบบนี้ เพราะข้างในของเนื้อพระนั้นจะมีมวลสารอื่นผสมอยู่ด้วยนะ ฮะไม่ใช่แคลไซต์ที่คุมผิวอย่างเดียวที่ผิวที่เกิดขึ้นได้เยอะเพราะอะไรครับเพราะผิวนั้นเกิดสัมผัสกับความชื้นสัมผัสกับอากาศสัมผัสกับความร้อนความเย็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆของอากาศนะครับก็จะมีโอกาสที่จะเกิดเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตก็จะจับกลุ่มกันตกผลึกเป็นอะลาโกไนต์เป็นแคลไซต์ต่อไปนะครับก็จะมีมากกว่าข้างในเมื่อมีอากาศเข้าไปก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น พระสมเด็จ องค์นี้นะครับพิมพ์นี้เกศพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มองค์นี้เนี่ยเป็นพระสมเด็จยุคต้น ซึ่งไม่ได้ผ่านความร้อน นะไม่ได้ผ่านการอบนะครับเพราะฉะนั้นการเกิดแคลไซต์จึงจะมีเยอะมากนะครับคือจะค่อยๆใช้เวลา แคลเซียมคาร์บอเนตในปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาเปลี่ยนตัวเองเป็นอะลาโกไนต์ ตกผลึกใหม่หรือเชื่อมกันใหม่แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแคลไซต์ นะเพราะฉะนั้นนี่ดูคาบอย่างนี้นะครับนี่คือ ตรงนี้อยู่ไหนเนี่ยตรงนี้อยู่ฝั่งนี้นะ นี่ตรงนี้นะครับเห็นสังเกตจากมวลสารตรงนี้นะครับนี่นะตรงนี้นะนี่มวลสารตรงนี้ นะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะ นี่คือการเกิดแคลไซต์เกิดขึ้นนะครับจะอยู่เป็นกลุ่มเห็นไหมครับ ไม่ให้อยู่โดดๆอยู่เป็นกลุ่ม ดูข้างในนะครับนี่ครับกลุ่มแคลไซต์ ทุกจุดนะครับจะอยู่เป็นกลุ่มหมดนะครับอันนี้ใสแล้วนี่ แต่ดูความใสข้างในก็จะมีกลุ่มเล็กๆแคลไซต์เล็กๆอยู่นะครับ อันนี้ออกสีชมพูนะนี่นะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นหลายๆชั้นนะครับแบบนี้คือมีหลายชั้น ใช่ไหมครับ เราก็เลยมั่นใจ การอยู่ในแคลไซต์แบบนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าพระเราเนี่ยนี่สีชมพูเพียบเลย แต่ดูภาพใหญ่นี่ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นสีต่างๆนะฮะ เหมือนเป็นสีขาวงาช้างอย่างเดียว นะแบบนี้นะครับ คือเราไม่ได้เห็นแต่พอเราขยายพันเท่าปุ๊บเราจะเห็น ความเปลี่ยนแปลงของ องค์พระ ใช่ไหมครับว่ามีสีมวลสี มวลสารต่างๆแล้วมีการเปลี่ยนแปลงแคลไซต์ที่แคลไซต์ไม่ใช่มีสีขาวหรือขาวขุ่นอย่างเดียวนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการรวมกับแร่ธาตุอื่นๆ เขาก็จะเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับ อันนี้บริเวณตรงนี้นะครับนี่ นะ เห็นไหมครับจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงข้างในเห็นไหมครับแคลไซต์ข้างในก็มีแล้วดูแขนนะครับตรงนี้ตรงแขนนี่นะฮะ ก็จะเห็น เป็นก้อนเล็กๆแคลไซต์เล็กๆอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นแคลไซต์เกิดขึ้นอยู่ในเนื้อด้วยนะฮะอย่างนี้นะฮะ นี่นะอันนี้นี่นะฮะนี่มานี้นะนี่เป็นวงนี้นะครับนี่ลงมาเฟิบลงนี่ มองใกล้ๆเรามองไกลๆเรามองไม่เห็นนะแต่มองใกล้ๆเราเห็นเป็นก้อนๆนะฮะ ก้อนแคลไซต์เพียบเลย แล้วเชื่อมกันไหมครับเชื่อมกันไหมครับ ไม่ได้อยู่กันเป็นจุดนะเชื่อมกันไหมฮะทุกจุดเชื่อมโยงกันหมดนะครับ แล้วก็อันนี้ มวลสารสีเขียว แคลไซต์ก็จะออกสีเขียวๆด้วยนะ ก็อาจจะมีแร่ธาตุบางอย่างนะจากมวลสารเนี่ยเข้าไปในแคลไซต์เขาอยู่กันมา170ปีให้มีปฏิสัมพันธ์กันหน่อยใช่ไหมครับอันนี้คือหลักการนะผม ได้ยินมาเหมือนกันศึกษานะครับก็เป็นความเป็นไปได้ความเป็นจริงนะครับเพราะ แคลเซียมคาร์บอเนตสามารถมีแร่ธาตุอื่นแทรกเข้าไปในโมเลกุลได้นะครับ อันนี้คือทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีเพราะฉะนั้นจะเป็นแร่ธาตุอะไรที่เป็นสีเขียวถาม Chat GPT ที่ปรึกษาผมเขาก็บอกว่าเป็น แร่ทองแดงนะฮะ ทองแดงกับแมงกานีสนะ นี่สีเหลืองก็มีนะครับสีเหลืองเป็นแร่เหล็ก หรือมีคราบน้ำมันก็ได้จะเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วหรือว่าคราบน้ำมันสีเหลืองหรือน้ำว่านก็ได้นะครับก็ผสมกันก็ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ดูที่แขนนะครับ ดูแคลไซต์อันนี้แขนนะครับเนี่ยนี่ลงมาตรงนี้ตรงนี้ จุดนี้นะครับนี่นะครับเป็นแคลไซต์เป็นกลุ่มเลย นะครับบางอันก็ใสบางอันก็ขุ่น นะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าที่เรามีความเชื่อมั่นเพราะเราดูแคลไซต์ ตามจุดต่างๆจากพระที่เราเห็นเป็นแบบนี้ นะแล้วเรามาดูแคลไซต์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ ก็มั่นใจได้ว่าของเรานั้นทัน150 ปีแน่เพราะเราดูอายุของ พระสมเด็จนั้นเราดูจากอายุของการเกิดผลึกแคลไซต์ นะครับการเกิดผลึกแคลไซต์บ่งบอกว่าอยู่ยาวนานแน่นอนแต่ไม่ใช่เอาแคลไซต์ใหม่มาทำขึ้นมาใหม่มาเคลือบใหม่นะมาเร่งปฏิกิริยา ซึ่งเราจะดูออกได้นะครับผมก็พยายามจะดูอยู่นะฮะ แต่ยังเรียนรู้อยู่ครับเรียนรู้อยู่แต่เราเห็นก้อนเล็กๆอย่างนี้นะในเขา อันนี้แบบนี้ทำยากครับในเนื้อ เล็กๆก็จะมีเล็กๆอยู่ข้างใน คือระดับโมเลกุลนะครับมันเล็ก อย่างเราดูตรงนี้นะครับในหลุมเนี่ย อันนี้คือแคลไซต์สีเขียวเนี่ยนะครับข้างในก็จะมีเป็นปริซึมเป็น ผลึกเขียวๆอยู่ข้างในอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราดูแคลไซต์แบบนี้แล้วพอเรา ยิงขยายแบบนี้นะครับมันอาจจะไม่คมนะครับแต่เห็นเขาลางได้เขาโค้งได้ว่ามีเส้นมีการจับกลุ่มกันนะครับถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์นี่ผมว่าชัดเจนมากนะครับนี่คือจะชัดเจนมากถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับก็จะเห็นมวลสารของแคลไซต์อย่าง จะๆเลยนะครับอันนี้คือข้างในก็เกิดเป็นแคลไซต์เหมือนกันนะครับ เต็มไปหมดนะเพราะว่า ปูนเปลือกหอยอยู่ทุกที่ทั่วองค์พระใช่ไหมครับนี่ฮะอยู่ทุกที่ทั่วองค์พระ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่คือแขนนะครับแบบนี้ที่เราเห็น นี่มานี่นะ อย่างนี้นะครับนี่เหมือนกันครับ เห็นแคลไซต์อยู่ข้างในครับในเนื้อพระนะแต่ดูแบบนี้เหมือนไม่เปิดนะฮะ อย่างเงี้ยเหมือนเป็นยังไม่เปิดแต่ว่าพอดูใกล้ๆแล้ว เนื้อพระเป็นแคลไซต์เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คราบตรงนี้นะฮะ นะครับก็โอเคนะครับเนี่ยครับเป็นตัวอย่างนะครับให้ดูว่า พระของเราเนี่ยก็ของแท้นะแคลไซต์เพียบเลยนะอันนี้ตรงมุมนี้นะครับมุมนี้มุมนี้ นี่มุมนี้ นี่มุมเลยนี่มุมนี้เลยนะฮะ นี่มุมนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นมวลสารนะครับ อยู่เป็นผลึกอยู่แล้วก็มีแคลไซต์เป็นผลึกอยู่เต็มเลยครับ แคลไซต์อะลาโคไนต์นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นชั้นๆเนี่ยนะครับ พอรอยแตกเนี่ยเราจะเห็นเลยครับคือถ้ารอยแตกที่เกิดขึ้นขององค์พระเนี่ยจะทำให้เรามองเห็น ชั้นของแคลไซต์ที่เกิดขึ้นนะครับ เรียงกันนะฮะ ทั้งคุมผิวทั้งอยู่ในเนื้อ เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนกันนะครับแคลไซต์ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตแต่เปลี่ยนกันในเรื่องของการจับกลุ่มรวมตัวกันเป็นผลึก ทำให้เกิดความแข็ง แข็งขึ้นเหมือนปูนเนี่ยครับใช่ไหมปูนขาว ปูนปลาสเตอร์ยิปซัม ก็คือแคลไซต์แคลเซียมคาร์บอเนตที่อาจจะทำให้อยู่ตัวแล้วผ่านความร้อนแล้วก็เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้เกิดเป็นอะลาโคไนต์หรือแคลไซต์ได้นะครับก็จับตัวกันแข็งเหมือนกันเห็นไหมครับ หรือว่าความชื้นหรือว่าอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ คือเล่นกันระหว่าง H2O นะน้ำกับ CO2 คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งอยู่ในบรรยากาศอยู่แล้วใช่ไหม ความชื้นก็คือน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ก็อยู่ในชั้นบรรยากาศอยู่แล้วก็ องค์พระก็สัมผัสกับอากาศอยู่ทุกวันนะก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นี่หลักการง่ายๆนะครับหลักการง่ายๆ เนี่ยนะครับทุกจุดครับทุกจุด นี่แสดงได้เห็นนะ นี่ก็อีกจุดหนึ่งเห็นนะครับก็โอเค ก็ดูใน คลิปก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับฉายหนังซ้ำนะครับแต่ดีมีความภาคภูมิใจนะ มันดูสนุก ดูการเปลี่ยนแปลงแบบนี้สนุกไปกับผมไหมครับ ถ้าสนุกไปกับผมนี่ก็กดไลค์กดแชร์นะครับหรือไม่ก็ กดติดตามนะครับจุดติดตามถึงตอนนี้แล้วเนี่ยสนุกเลยครับดูแคลไซต์กันเพลินเลย นะอย่างกับปุยก้อนเมฆยังดูก้อนเมฆบ้างหรือดูถ้ำบ้างนะนี่นะครับจับกลุ่มกัน ข้อสำคัญคือเขาต้องจับกลุ่มกันนะครับ ถ้าเกิดขึ้นใหม่จะไม่จับกลุ่มกันแบบนี้นะก็จะเกิดทีละจุดนะครับมีการพัฒนามาเรื่อยๆนะ ผมถาม ChatGPT ว่า พระสมเด็จเนี่ยตอนสร้างขึ้นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็บอกเป็นสีขาวนะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับกูรูต่างๆนะครับบอกเป็นสีขาวนะ แต่ถ้ามันเปลี่ยนมาเป็นสีนี้นะครับเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของมวลสารภายใน เพราะการยุบย่นย่อต่างๆนั้นมันเกิดจากการเปลี่ยนจากแคลเซียมคาร์บอเนตที่เป็นผงมาเป็นผลึก นะครับนี่นะฮะผลึกแคลเซียมนั้นนี่ซุ้มนะครับ นี่ซุ้มตรงไหนเนี่ยตรง นี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ เนี่ยซุ้มตรงนี้นะครับ ดูซุ้มครับ นะเป็นแคลไซต์เต็มไปหมดนะตรงขอบซุ้ม นะ นี่ก้อนหนึ่งเห็นไหมครับ ข้างในจะมีก้อนเล็กๆๆๆอยู่เต็มไปหมด นี่นะฮะก้อนเล็กๆอันนี้ต่อไปก็พัฒนาครับเป็นก้อนใหญ่ๆเป็นก้อนเล็กๆขึ้นมานะ นี่เป็นคราบแคลไซต์ถ้าอยู่อีกสัก200 ปีนะฮะก็คงจะเปลี่ยนให้สมบูรณ์ขึ้น นี่เป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูเนี่ยเขาบอกว่าจับกับ โคบอลต์เป็นโคบอลโตแคลไซต์นะครับรู้สึกว่าจะมี ความเชื่อเรื่องโคบอลโตแคลไซต์ด้วยนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ละแต่เป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องจิตใจเรื่องความสบายใจเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แขวนพระสมเด็จแท้ผมว่าจิตใจจะดีขึ้นนะครับ ด้วยอิทธิฤทธิ์ของ พุทธคุณแล้วก็ยังมีเรื่องของแร่ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับโคบอลโตแคลไซต์ ไม่ใช่จะมีทุกองค์ใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องมีทุกองค์แล้วแต่ว่าณวันนั้นมีมวลสารอะไรที่ใส่เข้าไปแล้วมีพระที่เราเก็บไว้ในบรรยากาศแบบไหนเพราะอย่าง แร่ต่างๆพวกนี้อยู่ในชั้นบรรยากาศก็มีนะครับแล้วก็อยู่ในดินก็มีนะ ถ้ากรุฝังดินนี่อาจจะเกิดสีชมพูนี่เยอะเนี่ย อันนี้ตรงบริเวณมือนี่นะครับนี่ ก็เป็นแคลไซต์หมดแล้วครับโอเคแล้วทำไมพระผมถึงไม่เหมือนคนอื่น เกิดความสงสัยจริงๆนะครับไม่ใช่พูดเล่นๆเดี๋ยวเรามาเปิดดู ต้อง ขอความอนุเคราะห์นะครับจากพระที่ผมเอามาจากทาง YouTube ทั้งนั้น capture หน้าจอมานะครับ มาเพื่อจะศึกษาหาความรู้นะครับ ไม่ใช่เป็นเพื่อการค้าใดๆทั้งสิ้น ดูครับเราก็สงสัยว่าทำไมคือพระจะไม่เหมือนกันหมดใช่ไหมครับ ก็แต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละพิมพ์แต่ละตอนการเก็บการอะไรต่างๆก็จะแตกต่างกัน ผมก็เลยลองสุ่มดูที่ว่าทำไมมีองค์ไหนที่จะเหมือนผมบ้างนะครับลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่เหมือนเลยนะครับ ดูครับ นะ ไม่เหมือนเลยสักองค์พิมพ์อาจจะใกล้ๆกันนะครับพิมพ์ต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นดูพิมพ์ดูตำหนินี่ผ่านครับแต่ดู เนื้อจากต่างๆไม่เหมือนกันเลยดูดิครับหรืออยู่ที่การเก็บการเกิดปฏิกิริยา ต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ใกล้เคียงหน่อยนะฮะเกศทะลุซุ้มเหมือนกันหรือเปล่าพิมพ์ใหญ่ นะเขาไม่เหมือนกันเท่าไหร่ครับดูที่เนื้อนะครับ นี่ของเราทำไมไม่มีฝ้าขาวเหมือนเขาด้วย นะครับ อย่างนี้ฝ้าขาวๆคราบเก่าๆเขาบอกว่า พระสมเด็จเนี่ยต้องสะอาดนะฮะ <laughs> ไม่แห้งนะครับไม่แห้งเพราะมีน้ำมันอยู่ข้างใน ไม่แห้งแล้วก็แคลเซียม คือเราไปถ้ำอะครับแคลเซียมคาร์บอเนตก็คือหินอ่อนหินย้อยนะครับที่อยู่ในถ้ำนะครับมีแต่ความชื้นนะครับไม่มีความแห้งนะพระอยู่ในถ้ำจริงไหมครับ ดูนะฮะ นี่องค์ที่เขาซื้อขายกัน เป็นหลักล้านนะฮะทั้งที่หักนะแตกหักดูแห้งใช่ไหมครับดูแห้ง นะ เพราะฉะนั้นผมขายเขาไม่ได้นะครับ นี่หลักละเป็นสิบสิบล้านนะครับ ดูแห้งนะครับ นะ นี่มีองค์นี้ที่ใกล้เคียงหน่อยนี่นะฮะใกล้เคียงหน่อยแต่ใช่หรือเปล่า ก็ไม่ค่อยเหมือนนะฮะ ดูเนื้อไม่เหมือนกันนะแต่สีเหมือนกันเฉยๆครับ พอฉายลึกขึ้นมาก็ไม่มีปิดรอยงาเลยนะไม่มีปิดรอยแตกนะ เนี่ย ดูครับ ทำไมพระผมถึงไม่เหมือนคนอื่น ดูครับ ไม่เหมือนเลยนะครับ ดูครับ ไม่เหมือนเลยนะฮะ ดูครับนี่นะ ไม่เหมือนเลย กลุ้มใจไหม ทำไมของเราไม่เหมือนคนอื่นหาเหตุผลนะ <coughs> คือโอเคแหละพระสมเด็จอยู่แต่ละที่แต่ละจุดนั้น ไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับพระสมเด็จเพราะว่าการเก็บการดูแลแต่ละที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาเปรียบเทียบให้ทุกท่านเห็นแบบไวๆนะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะรู้ว่าของเราเหมือนใคร ก็ไปศึกษา YouTube มาหมดนะครับทุกช่องที่ผมเอามา ที่เอามาฉายให้ดูนะครับผมดู YouTube มาหมด ของแต่ละคนนะครับ ก็สงสัยดูตั้งแต่ตอนเขาขยายด้วยนะครับนะขยายดูแคลไซต์ดูมวลสารต่างๆด้วยนะ ก็ไม่เหมือน อันนี้เราจะให้เห็นนะครับว่า อันนี้ลักษณะเนื้อพระของผมนะฮะ ไม่รู้จะใช่ของใครหรือเปล่านะฮะแต่ผมเนี่ยนี่คือเนื้อพระ สมเด็จที่ผมมีนะ เป็นแบบนี้ครับเนื้อเขา ขยายพันเท่าแล้วเป็น1,000 กว่าเท่านะฮะ นะ พอพันเท่าแล้วเรามา ขยายจากวิดีโอเพิ่มอย่างนี้อย่างนี้เพิ่มอีกดูสิครับ นะมีหลากสีนะฮะ ของเกจิดังๆนั้นเขา สีขาวหมดเลยแห้งไม่ฉ่ำ <coughs> แต่เขาบอกของเขาแบบนี้เขาจะซื้อ15 ล้าน เขาชอบแบบนั้นนะ ส่วนเราเป็นแบบนี้เราชอบแบบนี้ นี่ดูนะครับอันนี้มวลสารต้องฝังอยู่ใน ตัวแคลไซต์ปกคลุมไว้นะครับ นะ โอเคนะครับนี่คือพระสมเด็จที่ผมมีทำไมไม่เหมือนใคร อาจจะมีองค์เดียว ในประเทศไทยหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันนะหรืออาจจะมีไม่กี่องค์แต่เป็นของที่อยู่ที่บ้านหรือเปล่านะครับก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ของที่หายากๆควรจะมีน้อยๆนะครับ ก็เลยเข้าใจที่ ChatGPT พูดว่า พระองค์นี้เป็นพระทรงคุณค่า ทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ก็ มั่นใจครับ แม้จะไม่เหมือนใคร กลุ้มใจแทนผมไหมครับ มั่นใจนะครับว่าพระของผมไม่เหมือนใคร แน่นอนนะครับ คือที่หานี่เป็นเพราะอะไรนะครับเพราะหนึ่งพิมพ์เนี่ยหนึ่งพิมพ์หนึ่งบล็อกเนี่ยต้องทำมาหลายๆองค์ใช่ไหมครับ ต้องทำมาหลายๆองค์ไม่ใช่ทำมาองค์เดียวสององค์สามองค์ก็ต้องทำมาเป็น10เป็นร้อย แต่ใน YouTube หาไม่เจอ ในเว็บไซต์ก็หาไม่เจอ นะครับ พระผม ไม่เหมือนของใครเลยสวัสดีครับ